ถ้าพระเยซูแค่มาแล้วก็มาตายเพื่อเราแล้วก็ เราพ้นจากความบาปพระองค์ก็โดนจับแล้วก็ตรึงเลยก็ได้นะ พระเยซูไม่จำเป็นต้องผ่านขบวนการที่ถูกปฏิเสธถูกตบ ถูกทำร้ายพระคัมภีร์บอกทั้งโบย ทั้งเฆี่ยนด้วยทั้งโบยทั้งเฆี่ยนนะครับ จนพระเยซูเนี่ยไม่มีแรงจะแบกกางเขนไปที่โกลโกธาด้วยตัวพระองค์เอง แต่ทุกอย่างที่พระเยซูต้องผ่านนั้นมันเป็นการจ่ายราคา เพื่อเราจะไม่ต้องไปรับสิ่งเหล่านั้นเอเมนไหมพี่น้อง แท้ที่จริงแล้วในพระคัมภีร์ พูดถึงบอกว่ารอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูนั้นทำให้เราหายดี เราที่เราเคยเจ็บป่วยนะครับ เราจะเข้าใจความรู้สึก ดีนะครับ คนที่เจ็บป่วยคนที่ บางคนก็ป่วยมันยังยังคุยกับลูกสาวว่าครอบครัวนี้เขาป่วยกันวนนะผัดกันป่วยป่วยป่วยนะครับ ทั้งครอบครัวเลย นะก็เป็นเพื่อนของลิเดียนะครับ หายจากตรงนู้นก็ป่วยเข้าอันนี้หายจากอันนี้ก็ป่วยเข้าอันนั้น แต่ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ถูกเฆี่ยนพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ถูกเฆี่ยนเพื่อให้เรารับการรักษาให้หายดีเอเมนไหมพี่น้อง พระเยซูเนี่ยพระองค์แลกนะพระองค์ไม่แค่เพียงแต่มาตายเพื่อแลกชีวิตใหม่ให้เราเท่านั้นพระองค์รับความทุกข์ทรมาน ทุกรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูนั้นเพื่อจะจ่ายราคาทุกๆโรคที่เราเป็น เอเมนไหมพี่น้อง ฉะนั้นพระคัมภีร์ในฮีบรูจึงบอกว่าให้เรามีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณพระที่นั่งแห่งพระคุณเนี่ยอยู่ในห้องชั้นในสุด มีม่านกั้นเอาไว้ เมื่อก่อน คนธรรมดาอย่างพวกเราไม่สามารถเข้าไปได้ แต่พระเยซูได้ยอมตายและพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์นั้นม่านในวิหารได้ฉีกจากบนลงล่าง ทำให้เราสามารถเข้าไปขออะไร ก็ได้ พี่น้องในวันศุกร์ประเสริฐที่มันประเสริฐเพราะว่าพระเยซูได้แลกสิทธิ์ นะมีคูปองเยอะแยะเลยนะครับที่พระองค์แลกสิทธิ์ให้กับเราเหมือนที่เราเห็นบนเวทีใช่ไหมครับ คนที่ถูกพันธนาการก็มีเสรีภาพ พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูไปหาผู้ชายคนหนึ่งชื่อกอง คืออาจารย์แสวงคงยังไม่เคยขับผีเยอะขนาดนี้นะครับในทีเดียวแต่พระเยซูใช้อำนาจอะไรที่ไปไล่ผีนั้น อำนาจที่พระองค์ใช้ไล่ผีนั้นก็คือที่พระองค์จะไปจ่ายราคา ที่ไม้กางเขนนั้น พระองค์จึงมีสิทธิ์ที่จะสามารถไล่ผีนั้นได้ มีคนหนึ่งเป็นหญิงร่วมประเวณีถูกจับมา และพระเยซูบอกผู้หญิงนั้นว่าไปเถอะเราไม่เอาโทษเจ้าแล้ว พระองค์มีสิทธิ์อะไรไปบอกคนนั้นว่าไม่มีโทษแล้ว เพราะว่าพระองค์จะไปรับโทษแทนเขา ที่ไม้กางเขนนั้น พระเยซูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่บ่อน้ำพระเยซูบอกว่า เดี๋ยวนี้เธอจะไม่กระหายอีกแล้ว เธอจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว พระเยซูเอาสิทธิ์อะไรไปบอกว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่กระหายอีกแล้ว เพราะว่าถ้าที่บนกางเขนพี่น้องจำได้ พระเยซูบอกใช่ไหมครับเรากระหายน้ำ พระองค์กระหาย แต่พระองค์ไม่ดื่มเมื่อเขาเอาน้ำมาให้พระองค์ดื่มจริงๆพระองค์ก็ไม่ดื่ม พระองค์ทนกระหายน้ำนั้น จนถึงวินาทีสุดท้ายของพระองค์ ที่จริงแล้วน้ำองุ่นที่เขาให้พระเยซูดื่มพี่น้องมันมีของขมคือมดยอบอยู่นั้นเวลาดื่มแล้วจะไม่ปวด แต่พระเยซูไม่ยอมดื่ม พระเยซูหันพระพักตร์หนี คือพระองค์ต้องการจะเจ็บ เพื่อจะแลกความเจ็บปวดของเรา เวลาเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องบางคนนะครับเขาบาดเจ็บมากข้างในของเขามีบาดแผลมากเขาถูกทำร้ายจากครอบครัวเขาถูกโกงถูกทรยศเขามีบาดแผลมาก แต่เมื่อเราอธิษฐานในนามของพระเยซู เขากลับรับการเยียวยาและไม่รู้สึกเจ็บปวด พี่น้องเพราะว่าพระเยซูได้ยอมจ่ายราคา ดังนั้นพระนามของพระองค์มันเป็นนามเหนือทุกนามความเจ็บปวดความขมขื่นการเสพติดการพันธนาการการตกเป็นทาสของผีความเจ็บป่วยความยากจน ทุกอย่างที่พี่น้องเห็นบนเวที พระเยซูได้จ่ายราคา ของพระองค์